ไหนเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ต่อไปคนที่เอา shapefile นี้ไปแล้วเขาเปิด Metadata เขาจะเห็นว่า ข้อมูลตัวเนี้ย จะได้ใช้ได้ถูกต้องว่าใครเป็นคนสร้าง และจะติดต่อเราได้ยังไง เราที่ทำงานอยู่ที่ไหน มีอยู่ในนี้หมดเลยนะ Metadata มีข้อมูลมากกว่า 100 บล็อกช่องเลยนะให้กรอก ถามว่าพวกเราพอเจออย่างนี้ปั๊บแรก ๆ เรียนก็รู้แล้วอ่าฮะพอกลับไปที่ทำงานต้องป้อนอย่างนี้คือสร้างไฟล์ง่ายแป๊บเดียว แต่มากำหนด Metadata เนี่ยบางครั้งเป็นชั่วโมงเหมือนกัน แต่ควรจะทำเพื่อให้เกิดมาตรฐานไงฮะ นะครับชีวิตต้องมีมาตรฐาน หลังจากนั้นแล้วไปที่ ArcMap ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะช่วงบ่ายจะมีการสร้างการลบการแก้กันเยอะนะครับ ตอนนี้อาจารย์ขอใช้เวทีนี้นะครับ พูด Editor แบบง่ายๆนิดนึงนะครับ เห็นหลายคนเพิ่งเข้าจับโปรแกรมตัวนี้ Add Data นะครับ กด Add Data เข้ามานำ point เข้ามาครับ จุดและเส้นเอามาคู่กันเลยครับ จุดกับเส้นใช้ Control ช่วย แล้วกด Add ไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูล Editor ตอนนี้คำสั่ง Editor ถูก start ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เช็คง่ายๆ คลิกขวาในแถบเครื่องมือว่างๆจะต้องมีเช็คถูกที่ Editor เกิดขึ้น โอเคนะครับ เช็คถูกที่ Editor เกิดขึ้น เห็นไหมครับ ถ้ามีแล้วไม่ต้องไปกดอะไรนะ ถ้าไปกดอีกทีแถบหาย หลังจากนั้น Editor และ Start Editing เริ่มการแก้ไข Point จะเป็น shape สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้และใช้ในการกำหนดจุดในการเข้าสู่ภาคสนามสำหรับช่วงวันพรุ่งนี้และต่อเนื่องบ่ายนี้ด้วย Start Editing โอเคนะครับ กด Start Editing เนื่องจากเราเปิดข้อมูลอยู่หลายโฟลเดอร์ เครื่องก็จะถามว่าเข้าสู่โฟลเดอร์ไหน มองหาโฟลเดอร์ที่เก็บชั้นข้อมูล point กับ line เอาไว้นะครับ เลือกโฟลเดอร์นั้นแล้วกดโอเค สังเกตได้นะครับว่า target ตอนนี้ต้องเป็น point shape file shape file ที่ชื่อว่า point ที่เราสร้างขึ้น โอเคนะครับ target การสร้างแก้ไข point ง่ายมาก กดดินสอ ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อาจารย์ต้องการมาตรวจ สี่แยกนี้ ซูมเข้าไปครับ scroll เมาส์เดินหน้าครับ ปึ๊บนะครับ สี่แยกนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเข้าไปตรวจสอบ ซูมครับ เข้าไปครับ ปึ๊บปึ๊บเข้าไปเลยครับ ตรวจตรงมุมนี้ โอเคนะครับ ตรวจตรงมุมนี้ กดดินสอปักเข้าไปครับ ปึ๊บ จุดนี้จะไปตรวจพรุ่งนี้ เอาจุดเดียวก่อน Editor และ Save Edit คำถามสุดท้ายสำหรับเช้านี้ มุมที่ปักลงไปตรงนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ ใครตอบได้ได้จับกลุ่มที่ 5 ครับ เราได้ 4 กลุ่มที่ได้จับฉลากก่อนแล้วอ้าวกลุ่มที่ 4 แก้ตัวได้นะครับ จุดที่อาจารย์ปักไปอยู่ตอนนี้ พิกัด เอาแน่ๆนะ เท่าไหร่
เรียกกันดีกว่า ฝั่งนี้นะ
ตอนนี้ทุกคนก็จะปักเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มสร้าง field calculate geometry x coordinate y coordinate ลองทำดูฮะ วางยาไว้อยู่ตอนนี้ เลยครับทำครับ กลุ่มที่ 4 นะครับ คาดหวังว่าท่านจะตอบก่อนนะครับเพราะเห็นท่านรอมา2คำตอบรอมา2คำถามแล้ว เราคาดหวังว่าท่านจะตอบก่อน ศูนย์ตากก็บอกว่ายังไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว แข่งกันครับ
603945 X
จดครับ เอาขึ้น Excel หน่อยฮะ เอากลุ่มอื่นดูนะครับว่าได้เหมือนกันหรือเปล่า 603945 eating ฮะ บอก x ไม่ได้ครับ เรียนแล้วต้อง eat ครับ เอา y ครับ
M
Y
ต้องมาเป็นคู่นะครับ อย่ามาเดี่ยวๆนะครับ อย่าให้จับแล้วหย่อนลงไปใหม่นะ
Save กับ M
กลุ่ม 4 ครับเงียบเลย หลายกลุ่มครับ พอเริ่มตัวนี้เสร็จปุ๊บ ไปที่ตาราง attribute add field add ไม่มาครับ ใช่ไหม ต้อง stop editing ก่อนถูกต้องไหม
603945แล้วก็142 0239.42
มาเป็นชุดเลยเดี๋ยวแป๊บนะ
1 142
142 ครับ
Go calculate
0239
1420239
.42
point
ได้เหมือนกันป่ะครับศูนย์ตากครับ ใกล้เคียงต้องใกล้เคียงคือค่าจะไม่เป๊ะอยู่แล้ว เพราะเป็นค่าลำลอง เหมือนกันไหมครับศูนย์ตาก
coordinate
ถ้าใกล้เคียงคือโต๊ะที่ 4 ได้ลำดับที่ 5 ไป ได้จับโอเคนะครับก็ถือว่าตอบก่อนแล้วกันนะฮะศูนย์ตากถือเป็นผู้ตรวจสอบ
RGB เป็นไหน RGB
อันนี้คือลักษณะของ point กลับมาที่ ArcGIS นิดนึงนะครับ เมื่อสร้าง point เสร็จแล้วเซฟได้ ถ้าต้องการขยับจุดอันนี้ไม่มีปัญหาจะแตะที่ไอคอนที่ 2 นี้ edit to นะครับ เห็นไหมครับ edit to
ไปไหนนะ
แตะ edit to กดที่จุด โอเคนะครับ แตะที่จุดแล้วขยับ มาตรวจตรงนี้มั่งมุมนี้มั่งจุดนี้โอ้ปักผิดขยับมานี่นะปล่อย
Go to layer
เพราะฉะนั้น point ขยับได้ สุดท้ายก็คือลบได้ก็กดคัด จบนะครับ point สำหรับการทำงานนะครับปรับเข้าไปได้ว่าจะตรวจสอบตรงนี้นะครับขยับได้กำหนดไปผิดขยับนิดนึงหรือกำหนดไปพลาดลบทิ้ง โอเคนะครับจุดตรงนี้จะเป็นชั้นข้อมูลสำคัญที่ต้องใช้ นะครับลายจะเป็นอีกชั้นข้อมูลหนึ่งทำงานคล้ายๆกับ polygon เพียงแต่ว่าลายจะลากไปจนถึงจุดหนึ่งหยุดคือหยุดเลย ไม่ลากบรรจบกลับมาจุดแรกเท่านั้นเองความต่างระหว่างลายกับ polygon และลายเนี่ย เดี๋ยวไม่ทดสอบไม่รู้กันเลยนะครับเอาอย่างนี้ครับ เอาซูมออกมาก่อนครับจะให้ทุกคนลองใช้การใช้คำสั่งลายบ้างเนาะ ดูนะครับ เดี๋ยวขอเลือกระยะทางชัดๆนิดนึง เอาขอสตาร์ทสี่แยกนี้เลยนะ ซูมออกไปแป๊บนะ ทุกคนตามอาจารย์มาที่นี่นะครับ ที่มืออาจารย์วางอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ซูมเข้าไปครับสี่แยกนี้ ซูมเข้าไปนะครับสี่แยกนี้ซูมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใช้คำสั่งลายแน่นอนนะครับ คำถามถามว่า ระยะทาง ระหว่างจุดนี้นะครับที่อาจารย์สตาร์ทเมื่อสักครู่จำได้ไหมฮะ ไต่ตามขอบถนนมาเลยนะครับ จนถึงโค้งนี้ จนถึงโค้งนี้นะครับ เห็นไหมฮะไต่ขอบนะครับ ชิดบนมานะครับชิดบนมาเรื่อยๆไต่ขอบตามแนวถนนมานะครับ จนถึงโค้งนี้จะมีทางเข้าถูกไหมครับหยุดตรงหัวมุมพอดีเลย ระยะทาง กี่เมตร ถ้าบอกว่ากี่เมตรอาจจะ เดี๋ยวก็ใช้ไม้บรรทัดไปวัดเอาง่ายๆและคำถามถามต่อว่า ค่าพิกัดกึ่งกลางของเส้นนี้ Easting Northing เท่าไหร่ ชัดนะครับระยะทางจากมุมนี้ไต่ตามขอบถนน นะครับมาเรื่อยๆนะครับจนมาหยุดที่มุมนี้โค้งนี้นะครับ ระยะทางกี่เมตรแน่นอนว่าท่านต้องดิจิไตล นะครับก็ไม่เยอะมากนะฮะดิจิไตล และค่าพิกัดณจุดกึ่งกลางของเส้นนี้ Easting Northing เท่าไหร่ ทำได้ไหมครับเราตอนนี้จาน edit จะต้องเปลี่ยน target เป็น line digitize เส้น โอเคนะครับ digitize เส้น เท่าไหร่ครับ
555
550
5
จะอยู่ประมาณนั้นนะ550เศษๆเอางี้ดีกว่าครับ ทีนี้ขาดอีกข้อฮะ จุดกึ่งกลางของเส้นนี้ คือเส้นนี้554ตรงกลางก็น่าจะ250โดยประมาณนะเศษๆ x y เท่าไหร่ฮะ easting northing เท่าไหร่ คำนวณยังไงฮะ digitize ได้ไหมครับ digitize คือ trace เส้นนะครับตามที่อาจารย์ว่าได้มาปุ๊บก็จะเปิดตาราง attribute calculate geometry แล้ว ดูในส่วนของความยาว length ถูกไหมครับกำหนดหน่วยเป็นเมตร แล้วก็จะมี calculate geometry อยู่อีกค่าหนึ่ง ที่จะคำนวณค่ากึ่งกลางของเส้นนี้ออกมา ยกตัวอย่างนะครับเราจะมาบูรณะถนนเส้นนี้ อยากจะเอารถเอาน้ำเอาเสบียงไปวางไว้ตรงกลางก็คือออกได้ทั้งซ้ายคนที่ทำงานด้านซ้ายก็มารับเสบียงตรงนี้คนที่ทำงานด้านขวาก็มารับเสบียงตรงนี้บอกพิกัดให้รถไปจอด
ถ้าใน ArcView มีคำสั่ง ถ้าใน ArcView มีคำสั่งต่างหาก Enter cursor Quick Cash
เดี๋ยวพี่บรรลือพี่บรรลังก่อน เอาจุดกลางครับ จุดกลางครับจุดกลาง โอ้กลุ่มสี่นี่พอได้จับลำดับไปแล้วนี่เงียบเลยไม่ทำอะไรอีกแล้วชีวิต ไม่ทราบโพยมียังฮะ มี8โพยเลยใช่ไหมครับ เอาขอเชิญเดินโพยด้านหน้าเลย
Q Center Point ไม่อยาก
เดี๋ยว ดวงกับมุ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้
เปิดและจดนะครับฝากสองคนนี้ด้วยนะครับฝากสองคนนี้ด้วยนะจะได้ร่วมกัน
ใช้คำสั่ง F2 ใช่ไหม F2 ไม่มี
โอ้โหดูกล่องโพยอย่างเล็กดูกล่องครับอย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวช่วงรอนะครับ เดี๋ยวตัวแทนกลุ่มหาคนมาจับดวงดีๆแล้วกันนะครับจะได้งานน้อยๆกลุ่มนี้จับก่อนใช่ไหมครับกลุ่มนี้จับก่อน
Create แล้ว
มันใหญ่ไป เอาที่เหลือใส่นี่ก็ได้ครับตามความตั้งใจ และเขียนชื่อกลุ่มแท็กไว้นะครับและเดี๋ยวฝากผมทำเป็น list ออกมา กลุ่มที่1ทำอะไรครับผอ.บอกทำอะไรครับ เอาบอกให้ทราบ
การใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทต่างๆ เก็บข้อมูล การใช้ เก็บข้อมูล land use
เก็บข้อมูล land
เก็บข้อมูลเพื่อสร้าง land use
สร้าง land use ของเขานางพันธุรัตน์ครับ ที่จริงสร้างไปแล้วนะจาก Google แต่ว่าต้องไปตรวจ นะว่าอาจจะมี land use บางอย่างที่บน Google อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะ Google เนี่ยข้อมูลปี 2008 นะครับรับผิดชอบ land use ครับชั้นนี้ โอ้โห ผม อยากจะบอกว่าอยากจะร้องไห้เลยครับท่านเจอของหนักสุดเลย ที่เหลือนี่สบายแล้ว play safe กลุ่มที่2ด้านหลังครับจากเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ โอ้โหกลุ่มแรกพระเจ้าช่วย ขอใช้สิทธิ์เปลี่ยน อ้าวมีไหมครับเอากลับมาที่คำถามก่อนอ้าวกลุ่มที่2ได้อะไรครับ เดี๋ยวพูดดังๆให้ในห้องได้ยินด้วยจะได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมอะไร
การเก็บข้อมูลแบบ point ของตำแหน่งพันไม้เด่นที่สำคัญ
พันไม้เด่นที่สำคัญนั่นหมายว่าท่านจะต้องไปดูพญาธงทุ่งเลยนะฮะว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นี้ อันนี้ฟังนะครับ
รู้ชื่อไหม
ขอความร่วมมืออย่างนี้ครับเดี๋ยวท่านทราบแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปนั่งคุยกันก็ได้ เมื่อไปถึงจุดมุ่งหมายของเราคือว่าถ้าเป็น land use ขอให้ทุกกลุ่มถ่ายรูปมาเพราะเดี๋ยวเราจะทำลิงก์กันใน ArcGIS นั่นหมายว่าวันสุดท้ายตอนนำเสนองานเนี่ยกดที่ land use นั้นก็จะมีภาพตัวอย่างขึ้นมาประกอบพันไม้เด่นเช่นเดียวกันนะครับท่านเข้าไปในพื้นที่เจอพันไม้เด่นปุ๊บถ่ายรูปต้นนั้นมาเก็บเป็นพิกัดเพราะเวลาเรานำมา present ใน ArcGIS เนี่ย เมื่อแตะไปที่จุดนั้น มันจะมีชื่ออยู่ก่อนถูกไหมเราจะมีเลเวลอยู่ก่อนหลังจากนั้นถ้าแตะไปที่จุดก็จะดึงรูปนั้นขึ้นมาแสดง นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าในทีมมีนัก dendrologist ไหมนะครับ กลุ่มต่อไปครับกลุ่ม ลำดับที่3นะโต๊ะนี้ ที่4 3อยู่ไหนครับ3ต้นไม้อะผมว่ายากกว่า land use นะ เพราะว่าต้นไม้ต้องเดินนะเดินหา แต่ land use เนี่ยนั่งรถสบายสบาย
ทั้งเขาเจอสักสองต้นก็พอแล้ว เยอะ
<laughs>
สองต้นก็พอแล้ว
ตำแหน่งชุมชนโดยรอบ
ถ้าเจอเยอะแล้วมันจะไปหายากยังไงแล้ว
อ๋อนั่นคือเดี๋ยวผมให้ผอ.อธิบายดีกว่า เดี๋ยวเชิญท่านผอ.อนุชิตนะครับช่วยอธิบาย
ไม่งั้นมันจะหายาก
ตรงนี้ด้วย
เอ้าอาจารย์อย่างนี้ต้นไม้หายากก็คือไม่มีข้อมูลเพราะมันหายาก
ตำแหน่งชุมชนโดยรอบนะครับก็ เราก็ดูบนภาพนะครับว่ามันมีชุมชนอะไรบ้าง หรือว่าถ้าเกิดจะดูให้ดีก็คือต้องไปหาข้อมูลว่าไอ้ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันมีหมู่บ้านหมู่ที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็ ถ้าเกิดให้ดีก็ไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหน ไม่ต้องเข้าไปกลางบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเอาแค่หน้าบ้านก็พอ นะครับอันนี้ก็คือชุมชนโดยรอบก็ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดตามที่อาจารย์ทำให้คือรัศมี1กิโลเมตร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือใน1กิโลเมตรเนี่ยมีชุมชนอะไรบ้างซึ่งมันจะส่งผลเอฟเฟกต์กับวนอุทยานนี้อย่างไรบ้างนะครับมีข้อไหนอีกครับ
เดี๋ยวรอจับฉลากในลำดับของที่ 2.1 ครับกลุ่มด้านหน้า
ก็คือเส้นทางคมนาคมโดยรอบนะครับชุมชนทั้งหมดนะครับ
ขับรถเพลินครับกลุ่มนี้
ขับรถอย่างเดียว
นะครับหยอดน้ำมันอย่างเดียวครับกลุ่มนี้ครับ กลุ่มต่อไปลำดับ4ด้านหลังใช่ไหม
เขาจับหมดแล้ว
4กลุ่มไหนฮะ4ที่ได้ลำดับที่4ในการจับ ไปแล้วใช่ไหมได้อะไรเอ่ย 2.1 เหมือนกัน
ไม่มีงานทำแล้วมั้งผอชิด
ลำดับ5ครับลำดับที่5ลำดับที่มันมี